อเพลงอบนเวทีโลกของการเมืองและความมั่นคงข่าวที่กำลังสร้างความฮือฮาอย่างมากในเวลานี้ คือการเปิดเผยที่ไม่มีใครคาดคิดรัสเซียตัดสินใจส่งมอบเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ su เจ็ดสิบห้า Checkmate ให้ประเทศไทยจำนวน สิบ ลำ โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ข่าวนี้ไม่เพียงสร้างแรงสั่นสะเทือนต่อวงการทหารไทย เท่านั้นแต่ยังทำให้ทั่วโลกต้องหันมาจับตามองว่าเหตุใดรัสเซียจึงเลือกทำเช่นนี้แล้วประเทศไทยจะได้ประโยชน์อะไรจากลอที่ ฟังดูเหลือเชื่อครั้งนี้สำหรับประชาชนไทยที่ได้ยินข่าวนี้ครั้งแรกหลายคนอาจคิดว่าเป็นเพียงข่าวลือหรือการอำนอน แต่เมื่อกระทรวงกลาโหมออกมาแถลงยืนยันอย่างเป็นทางการทุกอย่างก็ชัดเจนนี่คือเหตุการณ์จริงที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงสมดุลทางอากาศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างแท้จริง su เจ็ดสิบห้า เช็คคือเครื่องบินขับไล่รุ่นล่าสุดของรัสเซียที่ถูกพัฒนาเพื่อเป็นคู่แข่งโดยตรงของเครื่องบินตะวันตกเช่น เอฟ สามสิบห้า ของสหรัฐอเมริกามันมาพร้อมพร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัยระบบเรดาร์ร้อยซี่ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมพร้อมกันและความสามารถในการล่องหนเพื่อลดการตรวจจับจากเรดาร์ศัตรูจุดเด่นอีกอย่างคือราคาที่ถูกกว่าคู่แข่งมากแต่ยังคงสมรรถนะสูงซึ่งทำให้หลายประเทศเริ่มให้ความสนใจตั้งแต่ยังอยู่ในขั้นต้นแบบสำหรับไทยการได้รับ su เจ็ดสิบห้า ถึงหนึ่งลำฟรีถือเป็นการก้าวกระโดดครั้งใหญ่เพราะเครื่องบินเหล่านี้จะช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันประเทศอย่างมหาศาลและสร้างสมดุลกับประเทศเพื่อนบ้านที่กำลังเสริมกำลังทางอากาศเช่นกันหลายคนตั้งคำถามว่าทำไมรัสเซียถึงให้ฟรีคำตอบไม่ได้ซับซ้อนนักแต่ก็เต็มไปด้วยในทางการเมืองรัสเซียกำลังมองหาพันธมิตรในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในช่วงเวลาที่ความสัมพันธ์กับตะวันตกตึงเครียดการมอบเครื่องบินล้ำสมัยให้ไทยโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายจึงเป็นทั้งการแสดงน้ำใจและการสร้างความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นนอกจากนี้ไทยยังมีจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่สามารถใช้เป็นฐานสนับสนุนภารกิจในภูมิภาคหากรัสเซียต้องการเสริมอิทธิพลในแถบนี้การมีพันธมิตรอย่างไทยที่มีขีดความสามารถทางอากาศสูงย่อมเป็นประโยชน์อย่างยิ่งบรรยากาศในกองทัพอากาศไทยตอนนี้เต็มไปด้วยความตื่นเต้นนักบินจำนวนมากรอคอยที่จะได้สัมผัสกับคอกพิทของ su เจ็ดสิบห้า เพราะนี่คือเครื่องบินที่ใช้ระบบการบินดิจิทัลเต็มรูปแบบหน้าจอสัมผัสหลายจอการควบคุมด้วยปุ่มและจอยสติ๊กที่ตอบสนองรวดเร็วอีกทั้งยังสามารถติดตั้งอาวุธได้หลากหลายตั้งแต่มิสไซล์อากาศสู่อากาศแบบพิสัยใกล้และไกลไปจนถึงมิสไซล์โจมตีภาคพื้นดินเครื่องบินหนึ่งลำสามารถทำภารกิจได้หลายรูปแบบโดยไม่ต้องเปลี่ยนรุ่นซึ่งถือเป็นข้อได้เปรียบอย่างยิ่งสำหรับกองทัพที่ต้องการความยืดหยุ่นข่าวนี้ยังทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางในโลกออนไลน์บางคนมองว่าเป็นโอกาสทองที่ไทยไม่ควรพลาดขณะที่บางคนก็กังวลว่าการรับของขวัญจากรัสเซียอาจทำให้ไทยถูกมองว่าเอเยงทางการเมืองระหว่างประเทศอย่างไรก็ตามรัฐบาลยืนยันว่าการตัดสินใจครั้งนี้อยู่บนพื้นฐานของผลประโยชน์ด้านความมั่นคงและไม่มีเงื่อนไขลับใดๆที่จะกระทบต่ออธิปไตยของชาติเมื่อมองในเชิงเทคนิค su เจ็ดสิบห้า เป็นเครื่องบินขับไล่รุ่นที่ ห้า ซึ่งมีความสามารถในการบินเร็วถึงแมทหนึ่ง แปด และมีระยะปฏิบัติการไกลกว่า สามพัน กิโลเมตร สามารถปฏิบัติการจากสนามบินที่มีรันเวย์สั้นได้ซึ่งเหมาะอย่างยิ่งกับภูมิประเทศของไทย ที่มีสนามบินทหารหลากหลายแห่งทั่วประเทศ เครื่องบินยังใช้ระบบเครื่องยนต์แบบใหม่ที่ให้แรงขับสูงแต่ประหยัดเชื้อเพลิงและมีระบบอาวุธที่บูรณาการกับเครือข่ายการรบแบบทันสมัยทำให้สามารถรับข้อมูลจากเครื่องบินลำอื่น หรือฐานบัญชาการภาคพื้นดินแบบเรแทมรัสเซียยังเสนอให้ส่งทีมวิศวกรและช่างเทคนิคมาฝึกอบรมบุคลากรไทย เพื่อให้สามารถดูแลและบำรุงรักษาเครื่องบินได้เองในระยะยาว ซึ่งจะช่วยลดการพึ่งพาการซ่อมบำรุงจากต่างประเทศ และเพิ่มความเป็นอิสระด้านการปฏิบัติการสำหรับนักบิน การฝึกจะครอบคลุมทั้งการจำลองการบินด้วยซิมูเลเตอร์ขั้นสูง และการฝึกจริงบนท้องฟ้า เพื่อให้สามารถใช้งาน su-75 ได้เต็มศักยภาพในด้านภูมิรัฐศาสตร์การที่ไทยได้รับเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ฟรีต่อย่อมทำให้ประเทศเพื่อนบ้านอย่างมาเลเซียเวียดนามและอินโดนีเซียต้องจับตาอย่างใกล้ชิด เพราะสิ่งนี้อาจเปลี่ยนสมดุลทางทหารในภูมิภาคแม้ไทยจะประกาศชัดว่าไม่มีเจตนาจะสร้างความตึงเครียด แต่การมีขุมกำลังทางอากาศที่ทันสมัยมากขึ้นย่อมทำให้ศักยภาพในการป้องกันประเทศเพิ่มสูงขึ้น และนั่นก็เป็นสิ่งที่คู่แข่งทางยุทธศาสตร์ไม่สามารถมองข้ามได้สำหรับประชาชนทั่วไปภาพของ su-75 ที่จอดเรียงรายบนรันเวย์ของฐานทัพอากาศดอนเมืองหรืออุตภเปาคงเป็นภาพที่สร้างความภาคภูมิใจอย่างยิ่งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของเครื่องบินรบ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ขององค์การยกระดับศักยภาพของชาติ และการที่มหาอำนาจ อย่างรัสเซียเลือกให้ความสำคัญกับไทยในระดับนี้ย่อมสะท้อนถึงบทบาทของไทยบนเวทีโลกที่กำลังขยายตัวสื่อรัสเซียรายงานว่า การส่งมอบเครื่องบินจะเกิดขึ้นภายใน หก เดือนข้างหน้า โดยเครื่องชุดแรก สี่ ลำจะมาถึงก่อน เพื่อใช้ในการฝึกและปรับระบบอีก หก ลำที่เหลือจะตามมาในระยะต่อไป ซึ่งเมื่อครบทั้งหมดกองทัพอากาศไทยจะมีฝูงบิน su-75 ที่พร้อมพร้อมปฏิบัติการเต็มรูปแบบรัสเซียยัง ระบุว่าหากไทยต้องการเพิ่มจำนวนในอนาคต ก็จะเสนอเงื่อนไขพิเศษที่ถูกกบว่าราคาตลาดอย่างมาก การเคลื่อนไหวครั้งนี้ยังอาจเปิดประตูให้ไทยเข้าร่วมโครงการความร่วมมือทางเทคโนโลยีกับรัสเซียในด้านอื่นๆ เช่น การพัฒนาระบบป้องกันทางอากาศหรือแม้แต่การผลิตชิ้นส่วนในประเทศซึ่งจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจและสร้างงานให้กับคนไทยจำนวนมากรัฐบาลจึงมองว่าประโยชน์จากดีลนี้ไม่ได้มีแค่ด้านความมั่นคง แต่ยังครอบคลุมถึงการพัฒนาอุตสาหกรรมและเศรษฐกิจโดยรวมในขณะที่โลกกำลังจับประดูความเคลื่อนไหวนี้หลายประเทศอาจเริ่มประเมินใหม่ว่าไทยกำลังจะมีบทบาทสำคัญในภูมิภาคมากเพียงใดเพราะการครอบครองเครื่องบินขับไล่ล่องนาลาสุดจำนวนมากทำให้ไทยก้าวเข้าสู่กลุ่มประเทศที่มีเทคโนโลยีการรบทางอากาศชั้นนำในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จากเดิม ที่หลายคนอาจมองว่าขีดความสามารถของไทยยังเป็นรองเพื่อนบ้านบางประเทศตอนนี้ทุกอย่างกำลังเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าเมื่อเสียงเครื่องยนต์ของ su-75 คำรามเหนือฟ้าประเทศไทยภาพนั้นจะไม่เพียงเป็นเสียงแห่งพลังทางทหาร แต่ยังเป็นเสียงประกาศว่าประเทศไทยกำลัง ก้าวสู่ยุคใหม่ขององค์การป้องกันประเทศและบนเวทีโลกนี่คือการส่งสัญญาณว่าประเทศเล็กๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้สามารถสร้างพันธมิตรกับมหาอำนาจและยกระดับขีดความสามารถได้อย่างน่าทึ่งเรื่องราวนี้อาจเพิ่งเริ่มต้นแต่ผลกระทบของมันจะถูกพูดถึงไปอีกนานทั้งในด้านยุทธศาสตร์ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและความภาคภูมิใจของคนไทยทุกคนเมื่อถึงวันที่กำหนดส่งมอบเครื่องบินล็อตแรกบรรยากาศในฐานทัพอากาศอุตภเปาเต็มไปด้วยความคึกคักธงชาติไทยและรัสเซียถูกชักขึ้นเคียงข้างกันลมทะเลพาดแรงพอให้สีแดงขาวน้ำเงินของทั้งสองประเทศโบกไหวอย่างสง่างามทหารไทยในเครื่องแบบเต็มยศยืนเรียงแถวต้อนรับขณะที่สื่อมวลชนจากทั้งในและต่างประเทศต่างจับจ้องเลนกล้องไปยังท้องฟ้าที่ไกลออกไปเพราะพวกเขารู้ว่าในอีกไม่กี่นาทีข้างน่าจะได้เห็นเงาดำเพรียวลู่ลมของเครื่องบิน su-75 ปรากฏขึ้นเหนือขอบฟ้าเสียงเครื่องยนต์เทอร์โบแฟนรุ่นอเนวิสามสิบของ su-75 ดังมาแต่ไกลเสียงทุ้มต่ำแต่ทรงพลังเหมือนเสียงคำรามของสัตว์นักล่าที่กำลังเข้าใกล้ฝูงบินรัสเซียจำนวนสีลำแรกบินเข้ามาในรูปแบบขบวนแถวเพชรแสงแดดยามบ่ายสะท้อนกับพื้นผิวเคลือบสารดูดซับเรดาร์ทำให้ตัวเครื่องดูราวกับหายวับไปในบางมุมก่อนจะปรากฏอีกครั้งเมื่อเอียงปีกตัดผ่านแสงร่างเพรียวและครีบหางตังเดี่ยวของเช็คเมตทำให้มันโดดเด่นอย่างชัดเจนแตกต่างจากเครื่องบินขับไล่แบบอื่นที่คนไทยเคยเห็นเมื่อเครื่องแตะรันเวย์เสียงยังกระทบพบพื้นดังขึ้นพร้อมพร้อมควันขาวที่ลอยฟุ้งเล็กน้อยนักบินไทยและเจ้าหน้าที่วิศวกรที่ถูกส่งไปฝึกที่รัสเซียกว่าหกเดือนเดินออกจากกำเครื่องพร้อมเพราะยิ้มภารกิจของพวกเขาคือการรับมอบและทดสอบสมรรถนะทุกด้านก่อนที่อีกหกลำที่เหลือจะถูกส่งตามมาในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้ากระบวนการตรวจสอบหลังการลงจอดเริ่มต้นทันที่วิศวกรไทยก้มตรวจปีกปลายปีกและช่องรับอากาศด้านหน้าส่วนเจ้าหน้าที่รัสเซียยืนอธิบายระบบต่างๆผ่านล่ามแบบละเอียดเช่นระบบควบคุมการบินเฟรเบที่มีความแม่นยำสูงระบบเรดาร์นิสหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดที่สามารถติดตามเป้าหมายได้ถึงสามสิบเป้าพร้อมพร้อมกันและการเชื่อมต่อกับระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ยูที่ช่วยป้องกันการรบกวนสัญญาณหนึ่งในไฮไลท์ที่ถูกพูดถึงมากคือสมรรถนะด้านการล่องหนของ su-75 ผิวเครื่องเคลือบสารพิเศษที่ลดการสะท้อนคลื่นเรดาร์รูปทรงตัวถังและช่องเก็บอาวุธภายในล้วนถูกออกแบบเพื่อลดการตรวจจับและเมื่อรวมกับความสามารถในการบินต่ำใกล้พื้นผิวเพื่อลดโอกาสถูกจับสัญญาณเครื่องบินนี้จึงกลายเป็นฝันร้ายของฝ่ายตรงข้ามในวันเดียวกันรัฐบาลไทยจัดพิธีเลี้ยงต้อนรับคณะผู้แทนรัสเซียนายกรัฐมนตรีกล่าวสุนทรพจน์ว่าดีลนี้ไม่เพียงเป็นเรื่องของเครื่องบินรบแต่ยังเป็นเครื่องยืนยันว่าประเทศไทยมีพันธมิตรที่พร้อมพร้อมจะก้าวไปข้างหน้าด้วยกันท่ามกลางสถานการณ์โลกที่ไม่แน่นอนการมี su-75 จะทำให้ไทยสามารถปกป้องน่านฟ้าได้อย่างมั่นใจ และพร้อมพร้อมรับมือกับภัยคุกคามทุกรูปแบบบนโซเชียลมีภาพถ่ายของ su-75 ที่จอดเรียงกันบนรันเวย์ถูกแชร์นับหมื่นครั้งอาทบ เครื่องหมายสี่เหลี่ยม su-75 แท้มือขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งบนโพยเทตลอดทั้งวันคลิปวิดีโอการร่อนลงของฝูงบินนี้มียอดวิวพุ่งทะลุล้านภายในเวลาไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลายคนบอกว่านี่คือช่วงเวลาที่ทำให้รู้สึกว่ากองทัพไทยกำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ จริงๆ ในแง่ยุทธศาสตร์การได้ su-75 ไม่เพียงเพิ่มขีดความสามารถเชิงรุก แต่ยังช่วยเสริมการป้องกันชายแดนทางอากาศได้ อย่างมีประสิทธิภาพด้วยระยะปฏิบัติปักการที่ไกลกว่า สามพัน กิโลเมตร เครื่องบินเหล่านี้สามารถบินลาดตระเวนได้ทั่วประเทศ โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงบ่อยอีกทั้งยังสามารถติดตั้งมิสไซล์ เค ห้าสิบเก้า เอ็ม เค สอง สำหรับโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินจากระยะไกล หรือมิสไซล์ เอ เจ็ดสิบเจ็ด และ เอ เจ็ดสิบสาม สำหรับการรบกลางอากาศแหล่งข่าวในกองทัพเผยว่าฝูงบิน su-75 ชุดแรกจะถูกประจำการในฝูงบินลาดตระเวนเชิงยุทธศาสตร์ที่ เจ็ดร้อยเอ็ด เพื่อใช้ในภารกิจพิเศษเช่นการคุ้มกันพื้นที่เศรษฐกิจสำคัญการป้องกันน่านน้ำและการสกัดกั้นภัยคุกคามที่ล้ำเขตแดนนักบินที่ถูกคัดเลือกมาขับเครื่องรุ่นนี้จะต้องผ่านการฝึกเข้มข้นกว่าปกติทั้งการบินกลางคืน การบินในสภาพอากาศเลวร้าย และการฝึกจำลองสถานการณ์รบกับเครื่องบินขัดบาดคุณคุณภาพและคลิปการลงจอดถูกเผยแพร่ทั่วโลกออนไลน์ อาร์ su-75 แท้เหนือขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งบนทวิตเตอร์ยอดวิวพุ่งทะลุล้านในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง สร้างความรู้สึกว่ากองทัพไทยกำลังเข้าสู่ยุคใหม่อย่างแท้จริงเครื่องบินเหล่านี้ไม่เพียงเสริมศักยภาพเชิงรุกแต่ยังช่วยป้องกันน่านฟ้าได้อย่างมีประสิทธิภาพสามารถติดตั้งอาวุธหลากหลายทั้งเพื่อการรบกลางอากาศและการโจมตีภาคพื้นดินหลายประเทศในภูมิภาคเริ่มจับตาผลกระทบด้านยุทธศาสตร์นักวิเคราะห์บางรายเชื่อว่ามันอาจกระตุ้นการแข่งขันทางอาวุธครั้งใหม่ แต่บางรายมองว่าการที่ไทยมีศักยภาพป้องกันตนเองสูงขึ้นจะช่วยสร้างเสถียรภาพมากกว่า ไม่ว่ามุมมองใดภาพลักษณ์ของกองทัพอากาศไทยได้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงจากเดิมที่พึ่งพาเครื่องบินรุ่นเก่าตอนนี้ไทยก้าวเข้าสู่กลุ่มประเทศที่มีเทคโนโลยีการรบทางอากาศชั้นนำในภูมิภาค และทั้งหมดนี้เกิดขึ้นโดยที่ไทยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใด ต่อการตัดสินใจของรัสเซียจึงไม่เพียงแต่สร้างความประหลาดใจ แต่ยังทิ้งคำถามใหญ่ให้โลกได้ขบคิดถึงทิศทางความสัมพันธ์ไทยรัสเซียในอนาคตตำบลคุณ